สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ ธรรมนิยามของเราพูดคุยกันเรื่องของศาสนา ความจริงแท้ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ โดยอธิบายความจากธรรมนิยามนั้น เราได้อธิบายในหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อให้เข้าใจถ่องแท้ในพุทธศาสนาว่าคือแก่นสารสำคัญของโลกนี้ จริงๆแล้วนอกจากเราชาวพุทธชาวไทยที่เราศึกษาแล้วก็มีความศรัทธาแล้ว ดินแดนพุทธศาสนานั้นยังปักหลักมั่นคงในดินแดนอื่นด้วยนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงศรีลังกาค่ะ ศรีลังกาที่เขามีความศรัทธาและเชื่อมั่นค่ะว่าเขาคือประเทศหนึ่ง และเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องพิทักษ์พุทธศาสนาความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะคุยกับหลวงพ่อโกวิทนะคะ พระอาจารย์ดรโกวิทหรือพระศรีปริยัติวิสุทธิ์ค่ะ เจ้าอาวาสวัดด่านในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา และเป็นเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทดค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ก็เจริญพร
ค่ะ พระอาจารย์คะ ชวนพระอาจารย์คุยเรื่องศรีลังกาเพราะว่าธรรมนิยามเราเนี่ยพาแฟนๆรายการไปที่ประเทศอินเดีย
เจริญพร
มาหลายครั้งด้วยความศรัทธา
เจริญพร
แล้วก็เราก็สัมผัสได้ถึงชาวพุทธศรีลังกา ที่เปี่ยมศรัทธาที่ไปอินเดียนะคะ เราอยากจะไปเยี่ยมชาวพุทธศรีลังกา
เจริญพร
ที่อินเดีย อยากจะเห็นศรัทธา อยากจะเห็นประเทศของเขาว่าเป็นยังไง อยากให้หลวงพ่อช่วยเล่าค่ะว่าพุทธศาสนาในศรีลังกาเริ่มเหมือนประเทศไทยหรือว่าแตกต่างกันยังไงคะ
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า บางส่วนคล้ายกันแต่บางส่วนก็ต่างกันมาก
ค่ะ
ที่ว่าคล้ายกันก็คือ การรับพระพุทธศาสนาเนี่ยรับตั้งแต่หลังจากสังคายนาครั้งที่3คือรัชสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช
ค่ะ
ที่ต่างกันก็คือสมัยนั้นประเทศไทยยังไม่เกิดขึ้น แต่ประเทศศรีลังกาเกิดขึ้นแล้ว
ประมาณปีพ.ศ. 300 กว่า
ยังไม่ถึง300 236
236 สมัยพระเจ้าอโศก
สมัยพระเจ้าอโศก
ค่ะ
ที่ส่งพระธรรมทูตออกไป
ค่ะ
พร้อมกัน9สาย ในขณะที่ดินแดนที่เรียกว่าสุวรรณภูมิเนี่ย ยังไม่ปรากฏว่าตรงไหนเป็นไทยเป็นลาวเป็นพม่า
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนั้นศรีลังกามีประเทศเรียบร้อยแล้ว มีพระราชาปกครองแว่นแคว้นแล้ว
ศรีลังกานี่เขาก่อนไทยเป็นพันปีเลยอะค่ะ
เริ่มความเป็นประเทศตั้งแต่พ.ศ. 1มีคัมภีร์บันทึกจารึกไว้เป็นคัมภีร์มหาวังสา
พ.ศ. 1เลย
พ.ศ. 1เลย
เริ่มเป็นประเทศศรีลังกา
เริ่มเป็นประเทศศรีลังกาแต่ว่าดินแดนนั้นมีมาก่อนแล้ว
ค่ะ
แต่ในขณะนั้นเนี่ย คำว่าศรีลังกายังไม่เกิดคำว่าตัมพะปันนิ
ค่ะ
แปลตามภาษาแต่ตัวอักษรว่า ประเทศที่คนมีฝ่ามือแดง
เพราะผิวเขาคล้ำ มือเขาเลยดำหรือเปล่าคะหรือว่า
คือดินเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นดินสีแดงพอก้มลงกราบก้มอะไรแล้วก็ฝ่ามือก็เลยติด
อ๋อ อ๋อ
เลยชื่อว่า
เหมือนลูกลังแดงออกมาอย่างเงี้ย
เหมือนลูกลางแดงอะไรนั่นนะเลยชื่อว่าตัมพะปันนิ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อมาจึงเกิดเป็นศรีลังกา
นั่นคือประเทศเขาที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้น
เมื่อปีพศ 2500 ปีพศ
เมื่อ พศ 1เริ่มพศ 1ในสมัยพระเจ้าวิชัย
1 พศ 1
ที่ไปจากประเทศอินเดีย
ค่ะ
แล้วไปขึ้นฝั่งที่เกาะนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นต่อมาท่านเป็นพระมหากษัตริย์ ปกครอง
ค่ะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นพุทธศาสนา
ยังไม่มีการนำพระศาสนาเข้าไปเผยแผ่
ค่ะ
คือสร้างประเทศสร้างบ้านสร้างเมืองก่อนเพราะว่าคนท้องถิ่นนั้นมีอยู่แล้วเหมือนอย่าง อินเดียนแดงมีอยู่ในอเมริกาอย่างนี้มีคนถิ่นนั้นมีอยู่แล้ว
เป็นทมิฬเป็นสิงหล
ปนกันอย่างนั้น
ค่ะและพอในยุคของพระเจ้าอโศกเนี่ยพระเจ้าอโศกส่งพระสมณทูตออก9สาย
ทบทวนคุณอันและฝากท่านผู้ฟังนิดหนึ่งพอเป็นประวัติศาสตร์ย่อๆว่า
ค่ะ
พระพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนสิ่งที่ล้ำค่าอื่นๆถ้าเก็บรักษาไว้ที่เดียวเวลาถูกทำลายมันก็จะสูญสิ้นไปหมด
ค่ะ
พระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์มีวิสัยทัศน์ยาวไกล หากแม้นอินเดียจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรถูกทำลายอย่างไร ถ้าส่งพระพุทธศาสนาไปฝากไว้ยังนานาประเทศเนี่ย เหมือนอย่างคุณอันมีทรัพย์สินที่ฝากไว้หรือแล้ว
ค่ะ ต้องกระจายไปทั่วโลกเลยค่ะหลวงพ่อ
<laughs> นี่พระองค์ก็ส่งไป9สายด้วยกัน
ค่ะ
สายหนึ่งก็1ใน9ก็มาสุวรรณภูมิ
ค่ะ
มีพระอรหันต์เจ้าพระโสนะและพระอุตระ นำมา
เป็นอินเดียเลย
เป็นคนอินเดีย
อินเดียมาค่ะ
แล้วก็ อีกสายหนึ่งพระองค์ส่งพระโอรส คือพระองค์ต้องเลือกแล้วว่าสายนี้สำคัญที่สุด ให้พระโอรสกับพระธิดาไป
พระมหิน
คือพระมหินเถระ
เถระกับนางสังคมิตาเถรี
กับพระนางสังฆมิตาเป็นพระโอรสพระธิดาลูกชายลูกสาว
ลูกสาว ของพระเจ้าอโศกมหาราชเลย
ของพระเจ้าอโศกมหาราชเลย
ทำไมเลือกส่งไปศรีลังกาเวลามาสุวรรณภูมิก็ไม่ใช่พระโอรสและพระธิดาแต่ศรีลังกาส่งพระโอรสพระธิดาไป
ส่วนหนึ่งถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์
ค่ะ
พระองค์กับพระมหากษัตริย์คือพระเจ้าเทวานพยติสสาร เป็นพระสหายกัน แต่ยังไม่เคยเห็นกัน
พระสหาย
เป็นพระสหายที่มีความนับถือกันรู้จักกันส่งเครื่องราชบรรณาการไปมาหาสู่กัน
รู้สึกดีๆกัน
ดีกัน
ท่านพระเจ้าอโศกอยู่อินเดีย
จะเดินพร
นะคะปาตลีบุตรใช่ไหมฮะ
ปาตลิบุตร
ปาตลีบุตรส่วน พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะเนี่ยไม่ใช่กษัตริย์องค์แรกนะฮะ
เทวานัมปิยะ ไม่ใช่กษัตริย์องค์แรก
ก็อยู่ศรีลังกาดีต่อกันตลอด
ดีต่อกันตลอด
ค่ะ ก็เลยส่งลูก
เรียกว่าเป็นพระสหายเลย
ค่ะ
เพียงแต่ยังไม่เคยเห็นกัน
ค่ะ
นะก็เพราะนั้นการที่จะ พูดภาษาสามัญชนคือการที่จะไปเยี่ยมเพื่อนรักเนี่ยก็ควรจะส่งบุคคลที่รักที่สุดไป ก็คือลูกชายลูกสาวไป
มีภาพตอนที่ พระมหินเถระเนี่ย
เจริญพร
มาเรือมากับพระนางสังฆมิตาเถรีตอนนั้นพระนางสังฆมิตราบวชแล้วหรือยังคะ
เจริญพร สังฆมิตา บวชแล้วแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว
เป็นภิกษุณี
เป็นภิกษุณีเป็นน้องสาว
เป็นภิกษุณี
คืออย่างนี้เริ่มแรกเลย ในช่วงแรกๆนั้นพระนางสังฆมิตายังไม่ไป
ค่ะ
พระมหินทเถระพร้อมด้วย พระอรหันต์แล้วก็ผู้ติดตามท่านไปก่อนไปโปรดพระเจ้าแผ่นดินก่อน
ค่ะ
นี่เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเลื่อมใสแล้วมีผู้ เลื่อมใสออกบวชแล้ว ฝ่ายในก็คือฝ่ายข้าราชบริพารฝ่ายใน ก็ถือศีล
ค่ะ
อยากบวชเป็นพระภิกษุณีเนี่ย
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้แหละจึงต้อง ขอไปอีกครั้งหนึ่งขออุปัชฌาย์ผู้หญิง
ขอพระนางสังฆมิตาเถรี มาบวชภิกษุณีให้ที่ศรีลังกา
คือขอพระเจ้าอโศกไปพระเจ้าอโศกก็ส่งพระนางสังฆมิตาเถรีมา
ส่งลูกสาวเลย
ส่งลูกสาวมา แล้วพร้อมกันนั้น นำสิ่งอันเป็นเครื่องระลึกถึงที่มีค่าอย่างยิ่งก็คือกิ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นเดิม
จากพุทธคยา
จากพุทธคยา
ต้นเดิมต้นแรก
ถือไปด้วย
พระนางสังฆมิตาถือมาเลย
พระนางถือไปเองถือลงเรือไปเอง
ค่ะ
นะ
เอามาปลูก
เอามาปลูกปัจจุบันนี้ ซึ่งอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
ตั้งแต่ปีพ.ศ.
236 ถึงปัจจุบัน
2236 ปัจจุบัน 2556 เป็นต้นไม้ที่อายุ 2,300 กว่าปี
56 300 กว่าปี เจริญพร
ต้นเดิมหน่อเดิมยังอยู่
ต้นเดิมหน่อเดิม ซึ่งรัฐบาลศรีลังกาปัจจุบันนี้ดูแลรักษา ประหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของประเทศนะ
อย่างนี้ก็คือต้นไม้ที่อายุมากที่สุดในโลกแล้วมั้งคะ
หลวงพ่อไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะต้องลำดับต้นๆของโลกนะ
ค่ะอยู่ที่เมืองอนุราธปุระ
เมืองอนุราธปุระซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งแรก
โยมได้เคยไปที่วิหารที่วัดกัลยาณีที่ชานกรุงโคลัมโบ
เจริญพร เจริญพร
ในวิหารมีภาพพระนางสังฆมิตา
นี่ภาพ
มีภาพพระมหินทเถระพระมหินทเถระนะคะ
เจริญพร
เอาตอนที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยลงเรือมาที่ศรีลังกา พระเจ้าเทวานามปิยติสะใช่ไหมคะที่ว่ายน้ำไปที่เรือเลย
ลงไปรับในน้ำเลย
ลงไปรับในน้ำเลย
เจริญพร
ภาพนี้หมายความอะไรคะ
สื่อให้เห็นว่า พระองค์เนี่ย ซึ่งเป็นพุทธมามกะแล้ว
ค่ะ
เพื่อให้ความเคารพสูงสุดเนี่ยแทนที่จะรออยู่บนฝั่ง
ค่ะ
พระองค์ทรงลงไปในน้ำ ทรงไปรับด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองแล้วก็อัญเชิญต้นพระศรีกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ขึ้นฝั่ง เสมือนหนึ่งว่า รับเอาพระพุทธเจ้าขึ้นประทับแล้วก็เพื่อการประดิษฐานพระพุทธศาสนาที่มั่นคง
ค่ะ
เป็นแบบอย่างแก่ แก่อนุชนคนรุ่นหลังสืบมาจนบัดนี้
เรานับจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการหยั่งรากศาสนาในศรีลังกาไหมคะ
น่าจะถูกต้องที่สุดนะเพราะว่าถ้าเทียบกับยุคอื่นๆแล้ว การเสด็จ การที่พระองค์ส่งโอรสธิดาไปครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ตอนนั้นเราเรียกว่าเป็นเถรวาทแล้วหรือยังคะ
ถ้าเราโยงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่เกิดมหายาน
ค่ะ
เมื่อไม่เกิดมหายานก็เลยไม่มีเถรวาท คือตอนนั้นยังไม่มีการ
เป็นหนึ่ง
ยังเป็นหนึ่งอยู่
ไม่มีนิกาย
ยังเป็นหนึ่งอยู่
ค่ะ
เป็นพระพุทธศาสนาที่เป็นหนึ่งเดียวอยู่
ค่ะ
หลังจากครั้งนี้แล้วที่ ค่อนข้างจะแยกกัน
ในความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในตอนนั้น พระอาจารย์มีภาพไหมคะว่าได้เห็นอะไรบ้างความเจริญในตอนนั้นนะคะ
ภาพเขียนนี่มาปรากฏในยุคสมัยหลังแต่ว่า
ค่ะ ตามบันทึก
เป็นการปรากฏที่มีคัมภีร์บันทึก
ค่ะ
มีตำนานบันทึกที่ชัดเจน ถอยนิดหนึ่งว่าความเป็นประเทศศรีลังกาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่พุทธศักราชที่
หนึ่งค่ะ
1แล้วก็มีคัมภีร์ที่บันทึกจารึกไว้ชัดเจนเลยก็คือคัมภีร์มหาวังสาเนี่ย
ค่ะ
นั้นเหตุการณ์ต่างๆจึงสามารถสืบค้นได้
พระอาจารย์คะนิดหนึ่งคัมภีร์มหาวังสานี่เป็นของศรีลังกาหรือว่าเป็นของอินเดียคะ
เป็นของศรีลังกา
ศรีลังกา ค่ะ
ซึ่งมีการบันทึกจารึกไว้
ค่ะ
ชัดเจนถึงประวัติความเป็นชาติความเป็น ไปเป็นมาจนนับถือเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำ แว่นแคว้นเนี่ย
เจ้าชายวิชัยที่ถูกบันทึกว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่ตั้งศรีลังกาเนี่ย
เจริญพร
จริงๆแล้วเป็นชาวอินเดีย
เป็นชาวอินเดียเพราะว่าเป็นกษัตริย์ที่เสด็จพ่อให้พูดง่ายๆว่าให้ ไปสร้างบ้านแปลงเมืองที่อื่นนะพร้อมด้วย พระราชบริพารของพระองค์ก็ไปขึ้นฝั่งที่นี่
ข้าราชบริพาร ทำไมได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าวันปรินิพพานคะ
อ๋อไม่ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ว่า วันที่ขึ้นฝั่งเนี่ยเป็นวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน
อ๋อ
แล้วในคัมภีร์ก็กล่าวถึงว่าพระองค์ก็คือพระพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพานเนี่ย ได้มีรับสั่งกับพระอินทร์ก็คือท้าวสักกะเทวราชเนี่ย
ค่ะ
ให้ ปกป้องคุ้มครองเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อว่าวิชัย ผู้ที่จะไปขึ้นที่เกาะตัมพะปันนิ แล้วกษัตริย์ผู้นี้แหละจะ พิทักษ์ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ให้ตั้งมั่นยืนนาน
กษัตริย์องค์นี้จะพิทักษ์ปกป้องศาสนาพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นยืนนาน
ให้ตั้งมั่นยืนนานมา
แต่ตอนนั้นเจ้าชายวิชัยก็ยังไม่ได้รู้จักพุทธศาสนา และท่านพระองค์ท่านก็มาปักหลักศรีลังกา
ก็ ถ้าเรามองย้อนไปอีกนิดถ้าความเห็นของหลวงพ่อ
ค่ะค่ะ
คิดว่าพระองค์น่าจะรู้จักแล้ว
เพราะตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักพระพุทธเจ้า
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเผยแผ่มา45ปีแล้วครอบคลุมดินแดน แล้วกว่าพระองค์จะโตเป็นหนุ่มเนี่ยพระองค์ก็ต้องเห็นพระสงฆ์ใน
พุทธศาสนา
แว่นแคว้นของพระองค์แล้ว
แต่ตอนที่มาปักหลักเป็นศรีลังกาตอนนั้นก็ยังไม่ได้นำพุทธศาสนาเข้ามา
ยังไม่ได้นำเข้าไป
ค่ะ
ยังไม่ได้นำเข้าไป
ลอง ถ้าโยมลองนึกภาพเนี่ยนะคะว่า
เจริญพร
เจ้าชายหนุ่มจากอินเดีย มาสร้างบ้านแปลงเมืองที่ศรีลังกา ยังมีเผ่านู้นเผ่านี้ อยู่เยอะแยะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลเดิมนะคะ
เจริญพร เจริญพร
และยังความเชื่อภูตผีปีศาจอะไรอีกเยอะแยะมากเลย การที่จะมาสร้างบ้านให้มั่นคงก็คงจะยากพอๆกับการที่จะเริ่มศาสนา
เจริญพร
ในดินแดนแห่งนั้น
เจริญพร
โยมพอจะเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วถูกต้องเพราะในบันทึกนั้นยังไม่ได้กล่าวถึงบทบาทพระสงฆ์
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่พ.ศ. 1มาจนถึงพ.ศ. 200เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีบทบาทพระสงฆ์ นั้นเราก็คงอนุมานได้เลยว่าพระสงฆ์เนี่ยไปเริ่มในรัชสมัยของพระเจ้าเทวานัมพยติสสะ แต่ในขณะนั้น องค์พระมหากษัตริย์เองก็ คงหาทางอยู่
ค่ะ
คงหาทางในระยะ100 ปีแรก200 ปีแรกเนี่ย
ค่ะ
แต่อย่างที่คุณอานพูดเมื่อสักครู่มันคงไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
ที่จะเอาศาสนาใหม่ๆเนี่ย ไปขยายผลในดินแดนที่เขามีความเชื่อหลากหลายอยู่แล้ว